ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีท่านที่เข้ามาวันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกที่เข้ามาฟังที่นี่นะครับท่านไม่ต้องเสียเวลาไปมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับโบรกอีกต่อไป ท่านเข้ามาปุ๊บท่านมีประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับโบรกเลยเพราะ วี ที จะนำประสบการณ์ที่ดีให้กับท่านวันนี้ ว่าในตลาด Forex นะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่มีเจ้าไม่มีใครทุบ นะครับมันเป็นตลาดที่ไม่มีใครปั่นไม่มีใครปิดพี่น้องพร้อมยังครับ
ครับผมผมก้าวนะครับเจ้าที่โบรกเกอร์ วี ที Market ครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดภาพรวมของโบรกเกอร์นะครับผมแล้วก็งานอีเวนท์ที่เราเคยจัดเพื่อความมั่นใจของลูกค้าแต่ละท่านนะครับผม
ราคาทองคำนะครับไม่มี factor โดยตรงมาส่งผลกระทบทุกๆการเคลื่อนไหวของราคาทองคำล้วนมาจาก factor ทางอ้อม ยู เอส ดอลลาร์เทียบกับไทยบาทนะครับทาง วี ที Market ของเราก็มีให้บริการด้วยนั่นเองนะครับ
เราไม่เคยอยู่ในวงการนี้เราจะมองว่าการเทรด Forex เรื่องที่ยากมากนะครับ แล้วก็พอเรามาเจอเครื่องมือดีๆ ตรงนี้ครับ ก็ได้มาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆพี่น้องนะครับ
ในตลาดทองคำเราต้องอยู่ให้ได้ครับ จุดเริ่มต้นคือ มันทดลองรันดู
วี ที Market มานะครับ ก็ เลยลองทดลองดูนะครับเปิดเข้ามาก็เอ๊ะมันทำเงินได้จริงๆก็เลยลองถอนดู เออถอนเงินได้จริงๆว่าคราวนี้ดีใจ
รายได้วันละสี่ร้อยเหรียญ วันละพันเหรียญเป็นเราเห็นตื่นเต้นไหมคะ
ผมเป็นคนแรกที่ นำ อี เอ ตัวนี้มาพอร์ตแรกคือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ รายรับเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนละ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์